สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้มีเคสสำหรับยึด ตัวมือถือในรถยนต์ดีๆมานำเสนอที่เรียกว่าเคสก็ไม่ใช่เดี๋ยวเป็นตัวที่ยึดที่จับโทรศัพท์ในรถยนต์นะครับ ซึ่งเพื่อนบางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ยก็มีตั้งหลายแบบอันนี้ก็ไม่เห็นแปลกเลยนะ อันนี้คือ Hoco นะครับ รุ่นคือ CA91 ถามว่าทำไมผมถึงแนะนำตัวนี้ผมบอกก่อนนะครับ ให้ดูหน้าตามัน นี่packaging มันมาแบบนี้นะ เปิดให้ดูแล้วกันนะครับ ถามว่าตัวมัน support อะไรบ้างก็ตามนี้เลย มี wireless charge นะครับ ไม่ใช่แค่ว่าที่ยึดโทรศัพท์มือถือที่เป็นแม่เหล็กเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยหลายโทรศัพท์เองเนี่ย มีเหมือนฟังก์ชันในการใช้งาน MagSafe นะ แน่นอนนะในฝั่ง iPhone มีอยู่แล้ว ฝั่ง Android ก็ใช้ ตัววงแหวนแม่เหล็กไปติดก็ใช้ได้เหมือนกัน ถือว่าเป็นประโยชน์นะผมบอกเลย นะครับ
ถ้าสนใจอยากจะซื้อสินค้าตามที่ผมรีวิวนั้นซื้อยังไงนะครับ กดไปที่หัวข้อคำบรรยายตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ สังเกตดูนะว่าผมมีการใส่ไว้ให้แล้วว่าสั่งซื้อได้ที่ไหนนะครับ ก็คือสั่งซื้อได้ที่นี่กดตามลิงก์ได้เลย กดตามลิงก์เรียบร้อยนะครับ มันจะไปเปิดเบราว์เซอร์ให้นะครับ ซึ่งในกรณีนี้ผมก็มีการลิงก์ไว้ที่ Shopee นะครับ บางทีอาจจะเป็นของ Lazada จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ
อ่ะดูกันนะครับข้างในมีอะไรบ้างนะ แกะเพื่อนดู อันนี้ส่ง น่าจะมาจากจีนแหละผมว่านะ เพราะผมได้มา300กว่าบาทนะครับ ใน <coughs> นี้มีอะไรบ้าง คู่มือ นะครับรองรับการชาร์จ 15 วัตต์นะครับ ถ้าเป็น Android นะ แต่ถ้าเป็น iPhone นะไม่ได้อยู่แล้ว iPhone ก็ได้แค่ 7.5 วัตต์ เพราะว่า iPhone มัน ต้องใช้ MagSafe ของมันอะถึงจะ 15 วัตต์ ซึ่งในรถยนต์ MagSafe มันไม่มีก็ต้องไปซื้อพวกยี่ห้อที่แบบเป็นพวก Belkin คือแพงๆอ่ะมีชิปของทาง Apple อะถึงจะใช้ได้นะครับ ขี้เหนียวเนาะ แล้วก็ให้สายที่เป็น USB A มาเป็น USB C นะครับ นี่ประมาณนี้ ความยาวสายผมว่าเมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งเมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งความยาวสายเมตรหนึ่ง นะครับ หน้าตาอุปกรณ์เป็นแบบนี้ ตอนมาเนี่ยเขาไม่ได้แพ็กเกจมาแบบนี้นะ ตอนมาเขาจะแยกกัน ตัวเนี้ยถอดออกได้นะครับ สังเกตดูนะ สวยนะ ข้างหลังทำเป็นเหมือนเป็นลายคาร์บอนด้วยทั้งที่เราจริงๆเราก็มองไม่เห็นนะ <laughs> อยู่ข้างหลังรถถูกปะอันนี้เป็นตัวหนีบช่องแอร์นะครับ air vent เห็นไหมหนีบเข้าไปกับช่องแอร์นะบางคนบอกอ้าวแล้วนี่อะไรไอ้อันนี้นะครับ มันปรับได้ ตัวนี้เป็นตัวค้ำเวลาที่เราหนีบช่องแอร์แล้วนี่มาช่วยค้ำไว้ ถามว่าทำไมผมถึงซื้อแบบนี้นะครับ เวลาเราหนีบช่องแอร์นะแล้วถ้าไม่มีตัวค้ำไอ้ตัวนี้มันจะงัดฝาแอร์เราถูกปะ แรกๆไม่เป็นไรหรอก แต่พอรถเริ่มเก่าพลาสติกกรอบ แตกนะครับ ผมว่าไม่คุ้มนะ ผมก็เลยซื้อตัวที่มันมีตัวรองตัวนี้เพื่อช่วยค้ำทำให้มันลดภาระเวลาที่ตัวนี้ไปหนีบเข้ากับตัวช่องแอร์เรา ไม่งั้นนะถึงเวลาพลาสติกแตกแน่นอน ถามว่าตัวนี้หนักไหมตัวนี้ไม่หนักครับแต่โทรศัพท์มือถือหนักครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นคานงัดอ่ะ มีโอกาสที่จะทำให้ตัวช่องแอร์เราเสียนะครับด้านหลังตรงนี้จะมีตัวยางมาให้นะครับใช้สำหรับรอง นะครับแต่รถบางคันเนี่ยมันไม่ได้ยึดตรงนี้ไงอย่างของผมยึดตรงนี้ก็ไม่ได้มันไม่มีที่จับมันจะต้องยึดตรงขอบซึ่งผมก็เลยเอาผ้าเทปผ้ามาแปะไว้กันรอย ไม่งั้นเดี๋ยวคอนโซลผมมันเป็นรอยนะครับคอนโซลผมเป็นคอนโซลเงาด้วย เดี๋ยวมันเป็นรอยนะครับตัวนี้ปรับได้นะ ปรับหมุนได้นะครับเพื่อที่จะให้องศาที่เราต้องการเห็นไหมมันเป็นหัวบอลอะนะครับ ตัวนี้ที่เห็นอยู่มีไฟด้วยนะครับเปลี่ยนเป็นสีเขียวกับสีน้ำเงินเวลาใช้งานเนี่ย มือถือ ที่มีระบบ MagSafe ใช้ได้นะครับอย่างตัวนี้ผมใช้ Galaxy S23 Ultra นะครับใส่เคส Quad Lock ที่มี MagSafe ในตัว เคสนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะเห็นไหมเป็น Quad Lock ที่แบบเนียนมากเลยนะ ติดเข้าไปกับตัว MagSafe อยู่เลย ถามว่าร่วงไหมผมบอกเลยว่าไม่ร่วงนะครับเพราะว่ารถมันไม่ได้สะเทือนเท่ามอเตอร์ไซค์อยู่แล้วถือว่าใช้ได้ครับเนี่ยผมเขย่าเขย่าก็ต้องระวังนิดนึงนะ <laughs> เดี๋ยวแตกแล้วก็ข้อดีคืออะไรนี่ไงเวลาอยู่ในรถนะเราก็วางเข้าไปมันก็ดีดเลย ซึ่งผมว่าเฮ้ย work เนี่ย แล้วที่สำคัญคือนี่ นะเวลาเราดูพวกหนังอะไรเงี้ยในรถก็ได้ อย่างรถผมเป็น Apple CarPlay กับตัว Android Auto ที่เป็น Wireless ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาผมต่อเข้าไปกับในรถแล้วผมอยากจะเปิดพวก เรียกอะไรเป็นหนังวิดีโอ YouTube บนนี้ และมันดังเข้าไปในรถก็ใช้ได้ครับเพราะในรถเนี่ยตัว Android Auto มันดูหนังไม่ได้อยู่แล้วนะครับได้ฟังเพลงอย่างเดียวเนี่ย เจ๋งนะ เดี๋ยวไปดูในรถกันว่าเป็นยังไง ที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยแม้มาดูในรถแล้วนะไฟมันเป็นสีเขียวขึ้นตรงนี้เวลาที่เรา on ตัวรถยนต์แล้วก็เป็นสีน้ำเงินเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาประมาณนี้ถ้าเราไม่ใช้งานนะครับ ยึดเข้ากับตัวที่ยึด แบบนี้หน้าตาเห็นไหมผมยึดเข้ากับตัวคลีบแอร์แล้วก็ด้านล่างเนี่ยผมมาค้ำไว้กับตัวคอนโซล เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานในรถเนี่ยมันจะค่อนข้างมั่นคงมาก ไม่โยกไม่โยกครับเวลาที่เรามือถือมายึดเห็นไหมดูนะดูนะ ปึ๊บ อยู่เลย ง่ายเลยชาร์จเลยเห็นไหม แจ๋วขึ้นด้วยว่าชาร์จไร้สายนะครับอีก5นาทีก่อนจะเต็ม เอาออกก็ไม่ได้ยากอะไรยึดเข้าไปปึ๊บ ชาร์จเหมือนกันเห็นไหม ง่ายมากนะ ถือว่า โอเคเลยนี่ให้ดูอีกทีนี่ง่ายไหมปึ๊บ เห็นไหม ง่ายมากแล้วแถมเป็นชาร์จด่วนนะครับตัวนี้เห็นไหม ของผมขึ้นชาร์จด่วนนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเป็นการชาร์จ15วัตต์ แจ๋วเลยอ่ะเนี่ยถามว่าโยกไหมเนี่ย มันก็คือโยกนิดนึงนะเป็นเรื่องปกติของตัวที่ยึดตัวโทรศัพท์นะครับเป็นแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าอันนี้มันจะไม่งอนแง่นนะครับเมื่อวานผมลองทดสอบใช้งานขับรถดูแล้วถือว่า ดีมากครับไม่งอนแง่นเลยเป็นไงเป็นไงเจ๋งไหมครับเพื่อนๆผมว่ามันโอเคนะ300กว่าบาทตอบโจทย์เลย นะครับดูดีมากงานสวย นะครับแล้วก็ ผมลองใช้งานมาแล้วนะก็บอกเลยครับว่ามันชาร์จโทรศัพท์ได้เต็มระหว่างใช้งานจริงๆนะครับบางคนบอกว่าโทรศัพท์ไปไว้ตรงช่องแอร์มันจะดีเหรอจริงๆเวลาเราชาร์จแบบมันร้อนอยู่ตรงช่องแอร์ก็ดีครับ เรื่องส่วนของไอน้ำที่จะเข้าไปในโทรศัพท์เป็นความชื้นโอเคอันนี้ยอมรับสภาพครับเป็นเรื่องปกติที่อาจจะเกิดได้นะแต่เดี๋ยวนี้โทรศัพท์ส่วนใหญ่มันก็จะกันน้ำอยู่แล้วนะครับ เหมือนของผมที่ผมใช้ก็เป็นโทรศัพท์กันน้ำอยู่แล้วนะครับแต่โอเคแหละใช้ไปสักพักใหญ่ๆ พวกซีลกันน้ำอะไรมันก็จะเริ่มเสื่อมนะครับก็ต้องแลกกันนะของมันมีดีมีเสียนะ เพื่อนใครสนใจว่าซื้อจากไหนผมทิ้งลิงก์ให้นะครับบอกเลยว่าไม่แพงนะ เพราะในตลาดจะมีบางยี่ห้ออย่างพวกของโมแม็กหน้าตาคล้ายๆแบบนี้นะผมก็ไม่รู้ใครลอกใครนะอันนั้น900กว่าบาทพันกว่าบาทด้วยซ้ำนะวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ EasyEasy6395 นะครับนี่ Hoco CA91 นะครับแท่นชาร์จไร้สายสำหรับยึดช่องแอร์ในรถยนต์ นะประมาณนี้วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 เหมือนเดิมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อๆจะได้ทราบผลการเด็ดคลิปวันนี้ไปละสวัสดีครับ